สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Power Mindset ฮะ วันนี้เรามาพูดคุย ในเรื่องของการเรียนสายอาชีพ จบมาเนี่ยไม่ตกงานแน่นอนนะทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ ก็เพราะว่า ผมได้ไปเรียนนะฮะเข้าไปสัมผัส การเรียนสายอาชีพมาแล้ว การเรียนสายอาชีพเนี่ย มันไม่จำเป็น ว่าคุณต้องเรียนสาขานั้นแล้วคุณต้องทำงานเกี่ยวกับสาขาที่คุณเรียน หรือว่า มันตามที่ผมสังเกตดูนะมันมีส่วนน้อยถ้าหากใจไม่รักจริง คือคุณไปเรียนในสาขาที่คุณจบแล้วแล้วคุณหาเงินได้ และคุณทำงานจากสาขาที่คุณจบ มันมีน้อยมาก ตามที่ผมสังเกตดู จาก จริงๆเลยนะฮะจากประสบการณ์จริงเลย คนที่เรียน รักและนำสิ่งที่ตัวเองเนี่ย เรียนเนี่ย เอามาประกอบอาชีพ จนหาเงินสร้างรายได้ให้ตัวเองเนี่ย น้อยมากครับเพื่อนๆคิดเป็นร้อยละ ผมขอเป็น 50-50 เลย ก็ว่าได้นะฮะ100 คนเนี่ย มันจะมี50 คน ที่ ประกอบอาชีพ กับสายที่ตัวเองเรียนโดยตรง ส่วนอีก50 คนเนี่ย จบออกมาแล้วไปทำงานโรงงาน นะฮะไปทำงานโรงงาน ในสายที่ไม่ใช่ตัวเองเรียน แน่นอนนะคน คือมัน ยังไงล่ะคนจบมาน่ะ เป้าหมายของคนน่ะมันก็ต้องหาเงินอยู่แล้ว แต่ถ้าหากใครที่ บ้านใครหรือใครที่ไม่เคยมีประสบการณ์ การ ทำงานหรือไม่เคยมีประสบการณ์การค้าขายมาก่อนเนี่ย มันจะยาก สำหรับการเริ่มต้น ถ้าหากคุณอยากออกมาทำงานของตัวเองเนี่ย หรือเรียนจบปุ๊บเนี่ยแล้วจะออกไปหาประสบการณ์เกี่ยวกับสายที่ตัวเองเรียนเนี่ย แล้วออกมาเปิดของตัวเอง มันยากมาก นะฮะเพราะบางคนมีความ กลัว และหลายคนเช่นกัน หลายคนเนี่ยไม่มีความกลัวแต่ว่า หลายคนน่ะต้องการหาเงินเป็นอันดับแรกก่อนเพราะอะไรเพราะ หลายคน เขาเป็นเสาหลักของครอบครัว หลายคนต้องการเงินมา หล่อเลี้ยงครอบครัว ก็เลย จำเป็นต้องออกไป ทำงานที่โรงงานเสียก่อน ส่วนคนที่ มีใจรักจริงเนี่ย นำไปประกอบอาชีพจริงเนี่ยกับสายตรงที่ตัวเองเรียนมา ก็มีนะฮะ เขาจบออกไปปุ๊บเขาก็ไปฝึกประสบการณ์ เกี่ยวกับ งาน ที่ตัวเองเรียนนะ บางคนชอบไม่ว่าจะเป็นสายบัญชีก็ออกไปทำบัญชี นะฮะการออกไปทำบัญชีนั้นไม่ใช่ว่าจะไปทำบัญชีเลยนะ ไปทำเพื่อฝึกประสบการณ์ นะมันก็ไปทำงานนั่นแหละเพื่อนๆแต่ว่ามันไปฝึกประสบการณ์เสียก่อนพอถึงระดับหนึ่งก็ออกมาทำของตัวเอง หรือว่าอาชีพช่างยนต์ เราจบออกมาก็ไปฝึกประสบการณ์ตามร้านต่างๆหรือตามอู่นะฮะตามศูนย์บริการ หลังจากนั้นก็ออกมาทำเป็นของตัวเอง หรือว่า คอมพิวเตอร์ธุรกิจเหรอ ก็ไปฝึกนะประสบการณ์ตามบริษัทหรือ โรงงานหรือว่าร้าน เราก็ออกมา ทำของตัวเองนะฮะมันก็จะเป็นอยู่แบบเนี้ย คือ เรียนสายอาชีพเนี่ย มัน สำหรับผมนะ ถึงแม้ว่า คุณจะไม่ได้เรียนสายที่คุณเรียนก็ตามแต่ผมเชื่อว่ามันมีหลายคน ที่จบออกมาแล้วไปทำงาน ในสายอาชีพอื่น หรือว่ามีความรักความชอบ ในสาย อาชีพที่ไม่ใช่สายอาชีพที่ตัวเองเรียนน่ะสมมุติผมยกตัวอย่างเช่น จบช่างยนต์ แต่ไปทำงานเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ก็มี เยอะนะฮะ จบช่างอิเล็ก แต่พอจบออกมาแล้วเนี่ย วันๆเกิดความ ชอบ ในสายงานช่างยนต์ ก็ออกมาทำงานเกี่ยวกับช่างยนต์ก็มีมากถมไป หลายคนจบช่างกลโรงงาน แต่มีความชอบในช่างยนต์ ก็ออกมาประกอบอาชีพนะฮะออกมาศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับ วิชาชีพนี้ อ้าวแล้วทำไม เรียนอีกสาขาหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะออกมาประกอบอาชีพสาขาอื่นได้เหรอ มันจะมีความรู้ หรือมันจะหาความรู้ได้ทางไหนเหรอ มันออกมาประกอบอาชีพ ได้ทั้งหมดสำหรับผมเนี่ยผมเข้าไปเรียนนะฮะ อย่างน้อยๆเนี่ย แต่ละสถาบันเขาจะให้คุณเรียนพื้นฐาน ของแต่ละสาขาวิชาชีพไม่มากก็น้อยสาขาอื่นเนี่ย เขาจะมีจัดตารางเรียนให้คุณนะฮะ ให้คุณเนี่ยไปรู้จักพื้นฐานมันเฉยๆคือเอาง่ายๆคุณไม่ได้ไปเรียนแบบ ลึกซึ้งนะฮะเอาถึงแก่นเนื้อเหมือนกับสาขาที่ตัวเองเรียน สาขาที่ตัวเองเรียนเนี่ยเขาจะให้ศึกษาถึงแก่นเนื้อเลย แต่ สาขาที่ไม่ใช่สาขาที่คุณเรียนโดยตรงเนี่ยเขาจะให้ไปศึกษา ข้อมูลคร่าวๆเฉยๆนะฮะข้อมูลพื้นฐานของมันเฉยๆแค่นี้เขาไม่ได้ศึกษาให้คุณแบบ เขาไม่ได้สอนให้คุณแบบลึกซึ้งเข้าไปมากกว่านั้นนะฮะ นั่นก็คือผลดี พอที่จะจับแนวทางได้ว่าเฮ้ย เมื่อกูจบออกมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย คือมันยังนึกถึงนะ มันยังรู้นะว่า สาขาอื่นเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะประมาณนี้นะ คุณก็รู้ข้อมูลเบื้องต้น นะพอจบออกมาปุ๊บ เอาวันดีวันดีนะวันดีคืนดีของคนนะมันไม่แน่นอนอยู่แล้วฮะ วันนี้เนี่ยมันอาจจะชอบ สาขาอิเล็กอยู่ก็จริงนะฮะแต่พอจบออกไปความรู้สึกมันเปลี่ยนนะ ความคิดมันเปลี่ยน อาจจะไปเป็น คอมพิวเตอร์ธุรกิจก็ได้ นะฮะ พอเกิดความชอบคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วเนี่ยเฮ้ยตอนกูเรียนอยู่ช่างกลเนี่ย กูยังได้เรียน พื้นฐานของมันนี่หว่า ก็เอาพื้นฐานที่เราเคยเรียนน่ะ ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม นะฮะ มันก็ไปประกอบอาชีพได้แล้วนะฮะเพื่อนๆมันก็เข้าไปเส้นทางสู่คอมพิวเตอร์ธุรกิจได้แล้ว เพียงแค่คุณรู้พื้นฐานมันเบื้องต้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะฮะที่เหลือคุณไปศึกษาหาความรู้โลกแห่งความรู้ทุกวันนี้มันหาง่าย ถ้าหากคุณอยากเอาจริงเอาจังกับอันเนี้ยสาขาวิชานี้โดยตรงอยากได้วุฒิการศึกษาคุณก็ไปต่อได้ ไปเรียนต่อได้หรือคุณ ไม่อยากได้วุฒิการศึกษาแต่คุณเนี่ยอยากได้วิชาชีพเพื่อจะไปประกอบวิชาชีพคุณสามารถไป นะไปฝึกประสบการณ์ ไปหาความรู้เพิ่มเติมไม่ว่าความรู้เพิ่มเติมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน Google หรือYouTube หรือว่า พวก สถานที่ฝึกประสบการณ์นะสถานที่ทำงานต่างๆนะเราเข้าไปฝึกประสบการณ์นั่นเลยฮะมันเป็นการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้เลยแหละชั้นดีชั้นนำสุดยอดเลยแหละต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าเรียนสายอาชีพเนี่ยจบมาไม่ตกงานแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น เรียนการโรงแรมเหรอ การโรงแรมเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาให้ไปเนี่ยคุณไปเรียนเนี่ยเขาจะให้เรียนแต่การโรงแรมอย่างเดียวนะเขาให้เรียนพื้นฐานกับวิชาอื่นหรือสาขาอื่นด้วย นะฮะ ไม่ใช่ว่าจะให้เรียนแต่การโรงเรียนอย่างเดียวเนี่ยนี่คือข้อดีของสายอาชีพเลย คุณจบมาเนี่ย บางคนน่ะไม่มีหรอกไปทำงานสายการโรงแรมโดยตรงน่ะมีน้อยนะฮะ100คนก็50-50นะคิดอย่างนี้ก็แล้วกันหรือบางที่น่ะ บางพื้นที่น่ะ ร้อยละ20 80นะฮะ20-80 คนไปทำงานสายโดยตรงของโรงแรม 20% จบออกมาส่วน 80% ไปทำงานอื่น นะฮะ ไปทำงานที่ตัวเองไม่ได้เรียนมานะฮะเพราะอะไรที่มีความรู้พื้นฐานอยู่ไง สาขาวิชาอื่นน่ะที่เคยไปเรียนพื้นฐานมาเนี่ยมัน เรามีความรู้อยู่แล้ว นะฮะเราก็สามารถศึกษาต่อยอดได้ในจุดนี้ อันนี้ผมการันตีเลย สำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ กำลัง จะไปเรียนสายสามัญหรือสายอาชีพนะฮะก็ไปเลือกเรียนตามที่ตัวเองชอบ นะฮะเลือกเรียนตามที่ตัวเองชอบอย่าไปเรียนตามเพื่อนอย่าไปเรียนตามคำแนะนำของคนอื่น คนอื่นเนี่ยอาจจะ อยากให้เราไปได้ดีก็ตามนะฮะแต่ เราคิดไต่ตองให้ดีว่าเราชอบจุดไหนเราไปเรียนจุดนั้นแต่สำหรับผม ใครที่ชอบสายอาชีพ ไม่ว่าจะไปเรียนวิทยาลัยเทคนิควิทยาลัยการอาชีพหรือ ไปเรียนเกี่ยวกับ มหาลัยใหญ่ๆนะ พวก เขาเรียกว่าไงนะ พวก เทคโนโลยี ราชมงคลอย่างเงี้ย นะฮะ ไปเลยฮะเพื่อนๆผมแนะนำเลย เรียนสายอาชีพเนี่ยจบมาไม่ตกงานเพราะมันสามารถต่อยอดไปได้หลายแขนงและไม่จำเป็นต้อง จบออกมาแล้วทำงานในสิ่งที่ตัวเองเรียนนะฮะคือมัน สามารถ ไปทำงานได้หรือ ไปทำอาชีพอื่นๆก็ได้นะฮะในมหาลัยตัวเองนะที่เขามีที่เขาสอนนะ คุณสามารถ แตกแยก แตกหน่อออกไปได้หลายแขนงฮะ ขอให้คุณโชคดีสวัสดีครับ